สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคง่ายๆในการถ่ายรูปตามร้านคาเฟ่สไตล์มินิมอลที่มีความขาวอยู่แล้วในตัวทำให้ถ่ายง่าย white balance ไม่ค่อยเพี้ยน จุดแรกที่เราจะมาถ่ายคือร้านบีน อยู่ตรงบริเวณซอยปรมินทร์มันคา แปด ร้านตกแต่งด้วยโทนสีขาวสไตล์มินิมอลมีบานกระจกใหญ่รับแสงธรรมชาติได้ตลอดเวลา ซึ่งเราจะใช้แสงสีขาวตอนสายๆมาใช้ถ่ายรูปกัน และนี่คือพี่เบิร์ดนายแบบเราวันนี้จัดไปหนึ่งภาพแรกก่อน โดยให้นายแบบนั่งถัดจากหน้าต่างมานิดนึงแสงธรรมชาติจะเข้าจากทางด้านซ้ายทำให้หน้าใสสว่างแบบไม่ต้องใช้ไฟเพิ่ม รวมกับไฟภายในร้านที่ drop ลงมาจากแสงธรรมชาติทำให้ตัวแบบดูเท่และ cool มากยิ่งขึ้น ขยับมาอย่างนี้จะรับแสงจากหน้าต่างเต็มๆ ตัวแบบก็จะมีความกระจ่างใสเป็นออร่าเห็นได้ชัดเจน แสงที่ผ่านกระจกมาเนี่ยมันจะเข้ามาทิศทางเดียว ซึ่งเป็นแสงขาวธรรมชาติทำให้ตัวแบบกระจ่างใส white balance ไม่ค่อยเพี้ยนเท่าไหร่ และจุดสุดท้ายบริเวณทางเข้าร้าน ซึ่งจัดเป็นในโทน summer ตัวแบบจะรับแสงอยู่ราวๆประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีเงาเล็กน้อยทำให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ซึ่งถ้าเราวาง position ของตัวแบบให้รับแสงได้สม่ำเสมอจะไม่เกิดเงาดำ ก็จะทำให้ตัวแบบมีความออร่ามากยิ่งขึ้น โดยไม่ต้องใช้ไฟเพิ่มเลย ส่วนพรุ่งนี้จะไปไหนก็ต่อ อย่าลืมติดตามกันในช่องปลิ้นไปเรื่อยจ้า